สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ตอนนี้ฝนกำลังมาครับ ลมแรงมากๆครับท้องฟ้ามืดครึ้มฝนกำลังจะตก อากาศก็เย็นแล้วครับ ท้องฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆหมอก นี้เป็นถนนข้างบ้าน ใกล้จะลงเม็ดแล้วครับฝน พาทุกท่านมาชมฝนฟ้า กันครับ บรรยากาศข้างๆบ้าน ลมพัดมาเป็นบางครั้งครับกระโชกแรงเป็นบางครั้งครับ ข้างบนท้องฟ้ามืดเลย ตกแน่ๆครับวันนี้ ปล่อยแล้วครับ ลองฝนมาแล้วปล่อยๆแล้วครับ รถยังวิ่ง พามาดูครับฝน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาดูท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนกำลังจะตก อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ